สวัสดีครับพบกับช่องทัพพูชาแนลนะฮะเจอกันอีกแล้วนะครับ EP นี้นะครับ ผมมาทำอะไรนะครับ ผมมาที่บ้านลุงวางนะครับ มาดูนะครับจักรยานไฟฟ้าของน้องตองสีอะไรนะฮะแถมด้วยนี่นะครับ ผมซื้อข้าวมานะครับผมกะว่าจะมานั่งกินข้าวที่บ้านลุงหว่างนะครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวนะฮะโอเคเราไปดูกันเลยลุงหว่าง อยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วมั้ง
โอ้โอ้เข้ามาโอ้ <laughs> โอ้โอ้โหตายเร็วโอ้น้องตองคนสวยรจนาน้อยโอ้แต่งตัวไปโรงเรียน
ได้แล้ววันนี้วันแม่
วันแม่โอ้ลุงหว่างก็ได้ไปด้วยไหม
ได้ไป
ไปนะเนี่ยทั้งเป็นพ่อทั้งเป็นแม่
ใช่แล้วครบหมดแล้วเป็นพี่เป็นน้อง
ใช่ไหม ครบหมด
<laughs> เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง
น้องตองกินข้าวอร่อยไหมอร่อยไหม
<coughs> อร่อยพูดเลยอร่อยมาก
ตอนเช้าๆก็กินข้าวมันก็จะอันหนึ่งอยู่เนาะ
ก็เด็กก็กำลังจะเจริญอาหารแซ่บอยู่แหละ
มีอะไรบ้างเมนู
<laughs>
โอ้โห
มี
ทอดอะไรทอดลูกชิ้น
ลูกชิ้นแล้วก็เนื้อหมู
เนื้ออันไหนเนื้อหมู
นั่นไง
โอ้เหรอ
ให้น้องตองจับให้ดูดิ
อ๋อให้น้องตองกินไปเลยอันนี้ไข่เจียว
ใช่
แล้วก็กินอะไรผลไม้อ่ะแก้วมังกร
ใช่
คืออาหารครบห้าหมู่เนาะ
<laughs> ยังไม่ครบเลย
ยังไม่ครบใช่ไหมขาดผัก
ต้องเอาผักสดด้วย
น้องตองชอบกินผักไหมอย่าบอกนะไม่ชอบ
แล้วเราก็จะไปซื้อนั่น
<laughs> ต้องกินผักด้วย
ชอบกินผักกาดกับบรอกโคลี
แล้วก็ไปซื้อ อันแข็งๆอะนะอันนั้นไม่ชอบแล้วแตงกวาแตงกวานะพ่อชอบกิน
อันนี้เด็กหญิงอะไรนะเด็กหญิงอะไรนะนันทิตา
มันจะ
อนาธิดา
นันทิดา
นัทธิดา
อาจจะเขินนิดนึงเนาะเพราะว่ากล้องเด้อยู่ในกล้องอ่ะ
อะไร ชินแล้ว <laughs> ชินแล้ว
<laughs> ชินแล้วใช่ไหม ช่วงนี้น้องตอง
ชินแล้วชินแล้ว
<laughs> น้องตองจะเอาจักรยานไฟฟ้าไปใช่ไหมเนี่ยไปโรงเรียนใช่ไหม
วันนี้ผมไม่ได้เอาไปสายแล้ว
ใช่ไหม โอ้
พ่อบอกว่ากลัวมันช้า
ก็กลัวมันช้ามันไกล
อันนี้ชาร์จไว้หนึ่งคืนหรือยังลุงหวัง
เต็มแล้ว
เต็มแล้วใช่ไหมโอ้โหซื้อสดหรือซื้อดาว
แล้วน้องตองหาอะไรน้องตองหาอะไร
สดใช่ไหม
ชดเลย
โอ้ถุงเท้า
ถุงเท้าอยู่
อยู่ไหน
อ้าว <coughs> น้องตองเอาไว้ไหนล่ะ มันก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละ
หาให้ลูกหาให้ตอง
ต้องส่งมา
เจอไหมเนาะเจอถุงเท้าไหมเนาะ
ก็พ่อเอาไว้ตรงนี้ไงน้องตอง
ไม่หนักหรอ
นี่ไง
เจอแล้ว เอ้ยดีใจ ว้าวตั้งหลายคู่เลย
อีกอันนึง
นี่ไง อีกอันหนึ่งมันก็ หน้าแบบนี้ งั้นเอานี้เลย
ใส่แล้วไม่ต้องซักทิ้งเลย
ซักแล้วเรียบร้อย เดี๋ยว
รุ่นใส่แล้วไม่ต้องซักทิ้งเลยทิ้งเลยแล้วก็ซื้อใหม่
โอ้โห <coughs> เราต้องเก็บมันเอาจนมันขาดนั่นแหละ
เยอะมากเลยถุงเท้า
เยอะก็ต้องเอาไว้ให้น้องตองตั้งแต่แล้วเคยใส่อยู่
นะครับ ก็ใส่ถุงเท้าแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะไปเรียนหนังสือนะครับเด็ก
ยัง
นะฮะ
วันนี้เป็นวันแม่
ฟังแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหน
ว่า
ช่วยตอบรับฉันที <laughs> ใช่ไหมลุงว่า
ไม่ต้องตอบรับแล้วนี่แหละพ่อแม่
เออทั้งพ่อทั้งแม่เลย
<laughs> ใช่เลย อันนี้แหละพ่อแม่แหละ น้องตอง หาอะไร
หาเจอรับอยู่
น้องตอง
แป๊บนึง
กินข้าวอิ่มยัง
อิ่มแล้วค่ะ
อ๋อนะมากินน้อยจัง
ก็ ไม่เยอะ
อาหารเช้าคืออาหารมื้อสำคัญนะ ต้องกินข้าวเยอะๆ ต้องกินอาหารเยอะๆตอนเช้า
รู้แล้วค่ะ แป๊บนึงนะ
ผลไม้ไม่กิน
นี่มาดูรถน้องตองเนี่ยถูกใจไหมสีเขียวเนี่ย ปะทะ อยากมีสักคันเด้ <laughs> นะครับอันนี้รุ่นอะไรอ่ะลุงวาง
ไม่รู้จักรุ่นเลย
เอ้าไปดูยังไงไม่รู้จักรุ่นของรุ่น
เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่รู้จัก
เหรอ
เดี๋ยวต้องรับเลยน้องตอง เขาโทรมาตั้งเยอะแล้วจะเสียเวลา
พ่อ อย่า
นะครับ
เดี๋ยว
ขี่ดีไหม น้องตองนั่งเมื่อวานนี้เห็นจากในคลิปนะน่าจะดีนะครับว่าเป็นสีที่ถูกใจน้องตองเองนะครับเพราะว่าน้องตองเลือกเองกับมือนะครับผม ก็ต้อง
2 โมง
ถูกใจแล้วนะครับ 8 โมงแล้วนะจะไปทันไหมน่ะ เฮ้ยระวัง
ทัน
อ่ะนี่นะครับผม ผมก็ไม่เห็น ยังไม่ได้เห็นน้องตองนะครับอยู่เนาะนะฮะ ก็เห็นในคลิปนะฮะก็โอเคนะครับ เข้าโรงเรียนกี่โมงเนาะเด็กนักเรียนเราเนี่ย หาอะไรเนี่ยลุงหวัง
ปะ
นะครับ ไม่ใส่ถุงเท้าหรออ๋อนี่นะฮะ
เอาพ่อถอดปลั๊กออกเหรอ
มันเต็มก็ถอดออกพี่นะมีแค่ คู่เดียวแล้วค่อยขาดนะ ตอนสมัยเป็นมัธยมอ่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงตอนสมัยนั้นนะ
ฮะ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เลยเหรอ
ฮอตเกิบเลย ไม่ได้ใส่ฮอตเกิบเลยแล้ว
เหรอ
ตีนเปล่า ใช้เท้าเปล่าเลย
นะครับ ก็จะลุงหวางก็จะไปส่งน้องตองนะที่โรงเรียนแล้ว
กระเป๋าหมีกระเป๋าหมี
นะครับผม
อยู่
ก็ได้แค่อัปเดตรถเนาะนะครับผมก็
มีแล้วเลย
ยังไม่ได้เห็นน้องตองขับเลยจักรยานไฟฟ้านะครับผม น่าจะเป็นช่วงเย็นนะฮะ ช้า
ใบนั้นนะมัน
เอ้าไม่ปิดไฟเหรอเนี่ย
เด็ด
เติมเงินอยู่
จะได้ประหยัดไฟ นี่นะครับผม
ซื้ออะไรมาได้100 200
แล้วก็จะมากินข้าวลุงหว่างลุงหว่างก็จะไปส่งน้องตองเนาะ นะครับผมก็จะได้ไปกินข้าวที่บ้านหมวดนะ
ระวังก็คือมัน
ฮะ
เช้า
พ่อพื้นมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
โรงเรียนไปโรงเรียนเดี๋ยวจะไปส่ง ถึงรถ โอ้เมื่อเช้านี่เห็นลุงหว่าง ทำคลิปซักผ้า <laughs> กี่วันแล้วที่ยังไม่ได้ซัก
เพราะว่า มันเราต้องซักเองไง
เอารถผมเอารถมอเตอร์ไซค์ออกไหมติดไหมถอยได้ไหม
อะไร
ถอยได้ไหม
ไม่ได้เอารถนี้ไป
เอารถเอาอะไร
รถมอเตอร์ไซค์
โอเค ให้ FC ดูว่าภาพ พ่อ นั่งไปส่งลูกไปโรงเรียน รถมอเตอร์ไซค์ไหน นี่นะครับบ้านพี่เสือ โอ้มาเห่า ไปสตาร์ทมือ ไปแล้วนะฮะพ่อไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตลงคลิปครับผม